การสอนที่ดีนะครับ โอเคนะ อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มเรียนกันเลยเนาะ อ่ะนะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นตัวสไลด์โชว์นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะไปหน้าสไลด์ถัดไปนะครับ ทุกคนอาจจะยังสงสัยว่าวิทยาการการคำนวณเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ไม่เคยผ่านหูผ่านตามาก่อนนะครับ หรือว่าตอนม.ต้นก็เรียนแล้วยังงงๆอยู่นะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ทีนี้ครูมีสถานการณ์นะครับ มาเล่าให้หนูฟังนะครับ เพื่อเป็นการยกตัวอย่างว่าวิทยาการการคำนวณเพิ่มเติมที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะครับ เราเรียนอะไรยังไงนะครับ นะอ่ะขอ ขอสุ่มนะครับ ขอสุ่มนะ ขอสุ่ม ขอสุ่ม สุ่มใครดีเอ่ย เอาเป็นเลขที่สิบสามห้องแปด อยู่ไหมลูกสิบสามห้องแปดชื่ออะไรเอ่ย อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมลูก อ่า ชื่ออะไรไหนรายงานตัวหน่อยสิ อ่า นะครับ สาวิตโอเค ยินดีที่ได้รู้จักนะครับลูก นะอาสาวิตช่วยอ่านให้หน่อยได้ไหมตัวสถานการณ์ที่ครูให้มานะครับ ว่าให้ทำอะไร อ่า มันขึ้นไหมอ่ะ หน้าจอที่เป็น PowerPoint อ่ะ ไม่ขึ้นเหรอ เพื่อนคนอื่นเห็นไหมลูก เห็นเหรอ อ่า สาวิตลองคลิก ลองคลิกที่หน้าจอครูนะลูกนะ มันน่าจะขึ้นนะครับ โอเค ถ้าสาวิตไม่เห็นไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เพื่อนอ่านให้ฟังนะครับ ลอง เอ่อ ขวัญใจแล้วกัน ขวัญใจอยู่เป้า ขวัญใจสีทับหกลูกอยู่ไหมลูก อ่า นะครับ น่าจะไม่อยู่ ไม่เป็นไรนะครับ ติดไว้ก่อนคนหนึ่งนะ เอ่อ ปริชัดละกัน สีทับหกอยู่ไหมลูก อ่า นะครับ ปริชัดเห็นหน้าจอครูไหม อ่า ช่วยอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยได้ไหมลูกสถานการณ์ตัวนี้ ใช่จ้า
นักเรียนเดินหลงเข้าไปในป่าซึ่งป่าคงและมีอุปกรณ์ติดตัวได้แก่มีดและไฟฉาย ระหว่างทางที่เดินทางนักเรียนคอยจับกระต่าย นักเรียนก็ได้พบกระต่ายและรังผึ้ง มีจับกระต่ายและเก็บรังผึ้งไปด้วย
อืม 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 อ่าฮะ อืม
ตอนนี้
อ่าขอบคุณมากครับลูกนะก็สำหรับสถานการณ์ตัวอย่างนะครับ จะบอกว่า เราเนี่ยนะครับกับเพื่อนสามคนนะครับหลงเข้าไปในป่านะครับ โดยมีมีดกับไฟฉายติดตัวนะครับแล้วระหว่างทางเนี่ยนะครับก็เจอกระต่ายกับรังผึ้งนะครับ ก็เลยเก็บกระต่ายกับน้ำผึ้งเนี่ยนะครับติดมาด้วยนะครับ เราเดินหลงป่าไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนค่ำนะครับ จนค่ำเนี่ยเราเจอหมี อ่าทุกคนก็รู้นะครับว่าหมีเนี่ยมันน่ากลัวใช่ไหมหมีเราไม่ได้เจอแบบหมีพูถูกต้องป่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการ วิ่งหนีถูกต้องไหมลูกทีนี้เนี่ยเวลาวิ่งหนีตอนพบค่ำเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงนะครับให้เราเนี่ยมีชีวิตรอดนะครับจากหมีตัวนี้ได้นะครับอ่ะก็ จากสถานการณ์ตัวอย่างนะครับ ขอให้นักเรียนคิดหาทางออกนะครับว่า จากอุปกรณ์ที่นักเรียนมีนะครับคือมีดนะครับแล้วก็ไฟฉายถูกป่ะนะครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งที่เก็บมานะครับแล้วก็เจ้ากระต่ายตัวน้อยนะครับถามว่าหนูมีสี่อย่างเนี้ยนะครับหนูจะต้องเจอกับหมีนะครับที่น่ากลัวที่สุดในโลกนะครับถามว่าหนูจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ยังไงนะครับเดี๋ยวครูจะสุ่มนะครับให้หนูทำการตอบคำถามนะครับว่าหนูจะเอาสถานการณ์หนูจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไรนะครับโอเคเนาะ นะเข้าใจคำถามนะลูกคือหนูกับเพื่อนสามคนนะครับหลงเข้าป่านะครับโดยมีมีดไฟฉายนะครับแล้วก็เจอกระต่ายกับรังผึ้งหนูก็เลยเอากระต่ายกับรังผึ้งนะครับติดมาด้วยนะครับกับน้ำผึ้งนะครับติดมาด้วยครับ นะแล้วตอนกลางคืนหนูเจอหมีนะครับถามว่าหนูจะหนีจากหมีตัวนี้ได้อย่างไรนะครับโอเคนะเข้าใจคำถามนะลูก โอเค ฉะนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาต สุ่มแล้วกันนะครับเป็น อดิศรสี่ทับเจ็ดอ่าสี่ทับหกลูกอยู่ไหม อดิศรสี่ทับหกอยู่ไหมลูก <laughs> อ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับถ้าอย่างนั้นเป็นสิริยากรอยู่ไหมลูกสี่ทับห้า อ่าสิริยากรลูกเข้าใจคำถามนะคือหนูไปกับเพื่อนสามคนหนูมีอุปกรณ์ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับหนูจะสู้หมียังไงนะครับและเพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้เล่าให้ฟังหน่อย ครูบอกว่า สถานการณ์ตัวอย่างนะครับถ้าหนูหลงเข้าไปในป่านะครับโดยที่หนูมีมีดกับไฟฉายติดตัวอยู่นะครับระหว่างทางหนูเจอกระต่ายนะครับกับน้ำผึ้งนะครับหนูก็เลยเก็บมาด้วยถูกป่ะนะครับแล้วพอตกกลางคืนเนี่ยหนูยังหลงป่าอยู่นะแต่หนูเจอหมีเข้านะครับหนูจะทำยังไงนะครับให้หนูมีชีวิตรอดจากสถานการณ์นี้ได้โดยใช้อุปกรณ์ทั้งหมดที่หนูมีอยู่ <laughs> เอาน้ำผึ้งล่อหมีอ่ะทีละคนนะทีละคนนะเอาสิริยากรก่อนนะครับอ่ะไหนสิริยากรจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ยังไงเล่าให้ฟังสิ อ่าฮะเอาน้ำผึ้งล่อหมีแล้วไงต่อว่าไงจ๊ะ อ่าฮะอ่าฮะทีนี้มันตอนกลางคืนนะหนูจะใช้อะไรนอกจากน้ำผึ้งอีกปะ อ๋อใช้ไฟฉายเนาะส่องทางใช่ปะ อ่า <laughs> นะอะไรนะ กินน้ำผึ้งด้วย โอเคนะครับขอบคุณคำตอบสำหรับศิริยากรนะครับก็คือศิริยากรบอกว่าเขาจะใช้น้ำผึ้งล่อหมีนะครับแล้วก็ใช้ไฟฉายนะครับส่องทางนะครับเพื่อวิ่งหนีโอเคนะครับอันนี้คือทางออกของศิริยากรนะครับ โอเคขออีกสักคนหนึ่งนะครับอีกสักคนหนึ่ง ชลทานสี่ทับสี่อยู่ไหมลูก ใจเย็นครับ อ่าโอเคชลทานครับสถานการณ์เดียวกันนะครับหนูจะทำอย่างไรเพื่อมีชีวิตรอดจากสถานการณ์นี้ มา ไม่ อ่าฮะน่าจะแทงหมี อ่าน่าจะแทงหมีเนาะแล้วไงต่อ แทงหมีแล้วไงต่อลูก ชนทานอยู่ไหมลูก เออหนูแทงหมีแล้วหนูทำไงต่อ ใจเย็นถามชนทานลูก อ่าก็แทงหมีก่อนจากนั้นก็ยื่นกระต่ายให้มันใช่ไหมแล้วเราค่อยวิ่งหนี เออนะครับก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้อะโอเคสำหรับแนวทางของชลธารนะครับก็คือแทงหมีก่อนนะครับแล้วก็วางกระต่ายอยู่ข้างๆนะครับเพื่อมันฟื้นขึ้นมามันได้กินกระต่ายเนาะแล้วค่อยวิ่งหนีถูกป่ะ อ่าโอเคนะครับเป็นแนวทางที่ดีนะ อะขอบคุณมากลูกขออีกคนนึงนะครับเป็นคนสุดท้ายนะครับสำหรับการยกตัวอย่างนะครับเป็นชุม เอาผู้ชายมั่งดีกว่าผู้ชายมั่ง เอาเป็น เอ่อจีราคมอยู่ไหมโลกสี่ทับหก สี่จีราคมอยู่ไหมลูก อ่านะครับจีราคมสถานการณ์เดียวกันหนูหลงป่าหนูมีมีดหนูมีไฟฉาย หนูมีน้ำผึ้งหนูมีกระต่ายนะครับแล้วตกกลางคืนปุ๊บหนูเจอหมีหนูจะเอาสถานการณ์รอดเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์นี้ยังไงว่าไง ว่าไงลูกเล่าให้ฟังหน่อย อืม นะฮะ อ่าฮะเอากระต่ายล่อแล้วไงต่อ เอาไงเอากระต่ายล่อแล้วไงต่อลูก ว่าไง อ่าฟังอยู่นะว่าไงลูก อะโอเคไม่เป็นไรนะก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำตอบนะสำหรับคำตอบก็คือเอากระต่ายล่อใช่ไหมก็คล้ายๆกับเพื่อนก่อนหน้านี้นะครับคำถามคือ เรื่องที่เล่ามาเนี่ยลูกนะมันเกี่ยวกับวิทยาการการคำนวณอย่างไรนะครับมันเกี่ยวกับวิทยาการการคำนวณอย่างไรนะครับมีใครพอ get idea ไหมว่าสองคำนี้นะครับจากสถานการณ์ที่เล่ามาเนี่ยมันเกี่ยวกับวิทยาการการคำนวณยังไงรู้ปะ <laughs> การล่อหมี ความเป็นไปได้ฮะใกล้เคียง อ่าโอเค <laughs> อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะโอเค อะขอบคุณสำหรับคำตอบทุกคนนะครับ เมื่อกี้มี keyword มาตัวหนึ่งนะครับ คือการวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ วิเคราะห์สถานการณ์นะครับ อันเนี้ยนะครับคือ หัวใจสำคัญนะครับของวิทยาการการคำนวณนะครับ มันคือการแก้ปัญหานะครับ มันคือการแก้ปัญหาด้วย วิธีการต่างๆนะครับที่หลากหลายนะครับ นักเรียนจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ เราก็ต้อง ใช้ ทักษะนะครับในการคิดวิเคราะห์นะครับสถานการณ์นะครับ เพื่อทำการแยกปัญหาว่าเอเรามีอะไรบ้างอยู่กับตัวถูกต้องป่ะนะครับ แล้วเราเจอสถานการณ์อะไรอยู่นะครับ แล้วเราจะรอดชีวิตจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไรนะครับ เราก็ต้องคิดเป็นลำดับขั้นขั้นที่หนึ่งเราต้องทำยังไง ขั้นที่สองต้องทำยังไง ขั้นที่สามต้องทำยังไงนะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญของรายวิชาวิทยาการการคำนวณนะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันในเทอมนี้นะครับ ถามว่าเรียนไปทำอะไรนะครับ ก็คือวิชานี้ลูกมันคือวิชาที่จะฝึกให้หนูได้คิดนะครับ คิดวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งหนูสามารถเอาไปใช้ได้กับชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตอะไรก็แล้วแต่เวลาหนูเจอเจอโจทย์ปัญหาในวิชาต่างๆนะครับ หนูก็ต้องมีหลักการในการคิดนะครับ เพื่อหาทางแก้ปัญหานั้นนะครับ บทสรุปสุดท้ายก็คือหลังจากที่หนูเรียนรายวิชานี้เสร็จปุ๊บนะครับ หนูจะได้เขียนโครงการขึ้นมาหนึ่งโครงการเพื่อแก้ปัญหาหนึ่ง หนึ่งปัญหานะครับ อันนั้นคือจุดสูงสุดแล้วนะครับของวิชานี้คือการพัฒนาโครงการเพื่อแก้ปัญหานะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ ครูก็จะสอนหนูคิดก่อนนะครับ คิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาได้ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและถูกต้องนะครับนะประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ดูหน้านี้นะครับดูหน้านี้อ่ะยังเห็นสไลด์อยู่นะลูก โอเคนะครับ อ่ะสำหรับหน้านี้นะครับคำว่าวิทยาการการคำนวณนะครับมันจะมาคู่กับคำว่าการคิดเชิงคำนวณนะครับหรือ computation อ่า computational thinking นะครับ computational thinking นะครับการคิดเชิงคำนวณนะครับสองคำนี้จะมาคู่กันนะครับสองคำนี้จะมาคู่กันนะครับซึ่งเราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนรู้กันว่าไอการคิดเชิงคำนวณเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละองค์ประกอบเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญยังไงนะครับหนูจะต้องเรียนอะไรบ้างนะครับในเทอมนี้นะครับโอเคก็คือวันนี้เหมือนมาเกริ่นๆให้เราฟังก่อนแล้วก็ทดสอบระบบอะไรต่างๆนะครับว่าการใช้งานเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้ไหมนะครับอย่างตอนแรกเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าครูให้หนูเข้า Nearpod ใช่ป่ะนะครับแต่เจอปัญหาว่ามันเข้าได้แค่สี่สิบคนในขณะที่นักเรียนเนี่ยนะครับมีทั้งหมด ร้อยกว่าคนครับเพราะฉะนั้นมันเข้าทีเดียวได้ไม่หมดนะครับครูก็เลยต้องทำการแก้ปัญหานะครับด้วยการใช้ PowerPoint นะครับมาสอนใน ไลน์ แทนนะครับก็อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของครูซึ่งครูคิดไว้แล้วนะครับว่าโอเคถ้ามันเจอปัญหานะครับขั้นที่สองเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการสอนด้วย PowerPoint ใน ไลน์ นะนะครับเราก็จะ ผ่านพ้นสถานการณ์ที่เป็นปัญหาไปได้ถูกต้องไหมครับอันนี้คือทักษะการคิดเชิงคำนวณนะครับคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะถ้าเจอปัญหาที่หนึ่งต้องแก้ยังไงถ้าแก้แล้วแก้ไม่ได้ต้องทำยังไงมีวิธีแก้ไขเพิ่มเติมไหมนะครับต้องคิดเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะครับถ้าหนูเรียนวิชานี้เสร็จปุ๊บนะครับหนูจะคิดเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคทีนี้นะครับก็ตอนนี้บ่ายสามสิบสองนะครับเราสัญญากันไว้ที่บ่ายสามครึ่งนะครับครูจะไม่ผิดสัญญานะครับเราจะเรียนกันอีกประมาณสามสไลด์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพักก็ให้ปล่อยนะครับไป ไปละละนะครับได้พักผ่อนกันนะโอเค อ่ะทีนี้นะครับ อันนี้คือความหมายของการคิดเชิงคำนวณนะครับในหนังสือนะครับที่เป็น paper นะครับซึ่งเราจะต้องเรียนรู้กันนะครับก็มันเป็นหลักการนะครับแต่ว่าให้หนู get idea ไว้ว่าการคิดเชิงคำนวณเนี่ยนะครับมันเป็น พื้นฐานของการคิดแก้ปัญหานะครับการคิดเชิงคำนวณคือการคิดแก้ปัญหานะครับ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะครับแนวคิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับจะต้องแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการคิดเชิงคำนวณเนี่ยนะครับเราจะเอาวิธีการแก้ปัญหาที่เราแก้กันทุกวันทุกวันทุกวันทำเป็นปกติเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับเอามา เขียนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นไม่ใช่ว่าเราทำไปตามความเคยชินแล้วเราไม่รู้ว่าวิธีแก้ปัญหาของเราเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่าหรือว่ามันจะต้องทำยังไงขั้นหนึ่ง สอง สามนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยต้องเรียนวิชานี้กันนะครับโดยลักษณะแนวคิดสี่ประการนะครับที่มันอยู่คู่กับการคิดเชิงคำนวณเนี่ยก็จะมีสี่รูปแบบด้วยกันก็คือการคิดแยกย่อยปัญหานะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับสองคือการหารูปแบบครับสามคือแนวคิดเชิงนามธรรมนะครับแล้วก็สี่คือการออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับซึ่งถ้าหนูเรียนม สาม ที่คงทองนะครับหนูอาจจะเคยเรียนวิชา วิชากับครูมี่อะลูกที่หนูจะต้องออกแบบ flowchart ใช่ไหมไปใช้กับตัวโปรแกรม iBit ถูกต้องไหมลูกจำได้ไหมนักเรียนเก่าอ๋อเหรออ่ะมีใครเคยเรียนกับครูมี่บ้างไหมลูกวิชาคอมพิวเตอร์อ่าเคยนะหนูจำได้ไหมว่ามันมีแผ่นตัว micro:bit อยู่อะลูกจำได้ไหมอ่านะครับไอตัว micro:bit นะลูกนะการที่หนูจะให้มันทำงานได้เนี่ยนะครับหนูจะต้องสั่งมันใช่ปะให้เป็นขั้นเป็นตอนที่ถูกวิธีนะครับหุ่นยนต์มันถึงจะเข้าใจนะครับแล้วมันถึงจะทำงานให้หนูถูกต้องป่ะนะครับการคิดเชิงคำนวณเนี่ยก็เหมือนกันนะครับมันคือการที่ทำให้หนูคิดเหมือนกับหุ่นยนต์แล้วหุ่นยนต์คิดเหมือนหนูนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่หนูจะไปออกแบบโปรแกรมหรือสั่งงานคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับถ้าหนูสามารถคิดวิธีการแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนได้นะครับหนูก็จะสามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้อย่างถูกต้องมากที่สุดนะครับอันนี้คือหลักการของวิชานี้นะครับสอนให้หนูคิดเพื่อไปสั่งคอมพิวเตอร์ได้ถูกต้องที่สุดนะครับหรือนำแนวคิดการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนี่คือหัวใจของมันนะครับความท้าทายของวิชานี้นะครับจะอยู่ที่การออกแบบกระบวนการการแก้ปัญหานะครับที่มันคลุมเครือเนี่ยนะครับให้มันขั้นให้มันเป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจนนะครับเช่นหนูทอดไข่ถามว่าหนูทอดไข่เป็นไหมมีใครทอดไข่เป็นบ้างอ่ะนะครับนะหลายๆคนก็น่าจะทอดเป็นอยู่นะครับแต่ว่าการจะสำหรับคนที่ทอดไม่เป็นเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถบอกได้ว่าขั้นที่หนึ่งก็ต้องทำอะไรขั้นที่สองต้องทำอะไรขั้นที่สามต้องทำอะไรมันถึงจะออกมาเป็นไข่ถูกป่ะบางทีหนูเองที่หนูทอดไข่เป็นหนูก็บอกไม่ได้ด้วยว่าหนูจะต้องทำขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างไรนะครับการคิดเชิงคำนวณคือเอาวิธีทอดไข่เนี่ยนะครับมาเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องทำยังไงมันถึงจะออกมาเป็นไข่ทอดที่สมบูรณ์นะครับเนี่ยครับคือการแก้ปัญหาที่จะต้องเห็นชัดเจนมากพอเพื่อที่ว่าพอเราเห็นชัดเจนเสร็จปุ๊บเราจะได้เขียนโปรแกรมสั่งงานหุ่นยนต์ได้อย่างถูกต้องนะครับอ่ะนี่คือหัวใจสำคัญของมันนะ ต่อมานะครับ วิธีคิดเชิงคำนวณเนี่ยนะครับมีความจำเป็นในการแอปพลิเคในการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆครับอย่างที่บอกไปนะครับ เมื่อเราคิดเหมือนคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้อย่างถูกต้องนะครับ นะอันนี้คือความสำคัญของมันนะครับ มาสรุปกันนะครับ แนวคิดเชิงคำนวณคืออะไรนะครับ เราสรุปได้ว่าแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยนะครับคือแนวคิดในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ เป็นกระบวนการมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับ เป็นกระบวนการที่คนเราเนี่ยนะครับและคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าใจร่วมกันได้นะครับ นี่คือหัวใจหลักสำคัญของมันนะครับ ที่ครูอยากที่ครูนะครับอยากจะให้นักเรียนรู้นะครับนะโดย องค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยก็จะมีด้วยกันสี่อย่างด้วยกันนะก็คือการคิดแบบแยกย่อยนะครับ การคิดแบบหารูปแบบ การคิดแบบออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับ แล้วก็การคิดแบบ เชิงนำกระทำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้แต่ละตัวนะครับ อาทิตย์ที่สองเราก็จะเรียนรู้เรื่องของการแยกย่อยปัญหานะครับ อาทิตย์ที่สามเรียนรู้เรื่องการหารูปแบบ อาทิตย์ที่สี่เรียนเรื่อง การคิดเชิงนามกระทำนะครับ แล้วก็สัปดาห์ถัดๆไปก็เรียนเรื่องแนวคิดการออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับ เมื่อเรียนทั้งหมดทั้งมวลหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครูจะสอนหนูพัฒนาโครงการนะครับ หนูก็จะเขียนโครงการขึ้นมาหนึ่งโครงการเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ แค่นั้นคือจุดสูงสุดของรายวิชานี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับจะอยู่กับครูจนถึงสิ้นเทอมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้เกรดสี่กันทุกคนนะครับ ก็ เกรดสี่สำหรับวิชานี้ก็ได้ไม่ยากนะครับ ขอแค่ นักเรียนนะครับ ขอแค่นักเรียนเข้ามาเรียนนะครับกับครูนะครับ แล้วในชั่วโมงเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมแบบฝึกหัดให้หนูทำนะครับ เมื่อหนูทำกิจกรรมแบบฝึกหัดเสร็จนะครับ ก็ได้คะแนนไปนะครับ ก็จะไม่มีการบ้านให้หนูไปทำต่อนะครับ เพราะว่าครูเชื่อว่ามันจะเป็นภาระนะครับ กับการเรียนการสอนของหนูนะครับ เพราะว่าหนูก็เรียนหลายวิชาถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็ไม่อยากจะให้มันเป็นภาระกับหนูนะครับนะก็เอาเวลาไปเรียนวิชาอื่นนะครับ ที่มันสำคัญ นะครับ จริงๆก็สำคัญทุกวิชานะครับ วิชาครูก็สำคัญ แต่ว่าวิชาอื่นเขาจำเป็นต้องมีการบ้านก็ให้เขาให้การบ้านไปนะครับสำหรับวิชาครูถ้าหนูเข้าเรียนตรงเวลานะครับทำงานในชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็น่าจะได้เกรดสี่ทุกคนนะครับ จะชี้แจงว่า เทอมนี้โรงเรียนนะครับ บอกว่าน่าจะไม่มีสอบปลายภาคกับกลางภาคนะครับ ก็คือจะเก็บคะแนนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าโรงเรียนเขาจะประกาศยังไงนะครับ แต่เบื้องต้นคืออย่างนี้คือคือไม่มีสอบกลางภาคและปลายภาคนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเรานะครับ ก็ ยังไงเราก็ต้องพัฒนาโครงการอยู่แล้วนะครับ เมื่อได้โครงการหนึ่งโครงการนะครับ อันนั้นคือคะแนนสูงสุดของหนูแล้วนะครับ โอเค อ่ะใครมีคำถามสงสัยอะไรในรายวิชานี้ไหมลูก เงียบกริบ
ทุกคนครับผมรักทุกคน
<laughs> อ่ะรักทุกคนนี่อยู่ห้องไหนลูก อ้าวทีนี้เงียบ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ โอเค จ้าใจเย็นๆนะ อ่าเงียบก่อนนะลูกเงียบก่อน อ่ะใจเย็นครับลูกเงียบก่อนนะ เงียบก่อน ธีรพัฒน์ เดี๋ยวเถอะพอแล้วนะ อ่ะทีนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เช็คเวลาเรียนใน Google Form นะครับไปเช็คเวลาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการเช็คชื่อของเรานะครับเราจะได้ไม่ขาดเรียนนะครับส่วนคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวครูจะทำการเช็ค ว่า ครูอัดวิดีโอได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าครูก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้คือคาบแรกนะครับแต่ก็แต่ตอนนี้อัดวิดีโออยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าวิดีโอที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวยังไงครูจะโพสต์เอาไว้นะครับสมมุติถ้ามันอัดได้เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครูจะโพสต์เอาไว้ในตัว YouTube นะครับแล้วก็ส่งลิงก์เข้าไปใน ใน ไลน์ ของเรานะครับก็ให้หนู ทำให้หนูกลับไปศึกษานะครับตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าหนูมีเวลาว่างนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบทดสอบนะครับห้าข้อซึ่งครูทำเอาไว้ในตัว Nearpod นะครับแต่ว่ามันเข้าได้แค่สี่สิบคนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอเวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวครูจะทำใน Google Form นะครับนักเรียนทุกคนจะได้เข้าไปทำได้นะครับก็คำถามไม่ยากครับห้าข้อก็เกี่ยวกับวิธีการการคำนวณที่ครูได้สอนมาเมื่อสักครู่นะครับว่า มันเกี่ยวกับอะไรมันคือแนวคิดเชิงแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะแก้ปัญหาต่างๆหลายสถานการณ์นะมันมีองค์ประกอบสี่องค์ประกอบนะครับประมาณนี้นะครับคือเนื้อหาที่มันอยู่ในแปดสไลด์เนี้ยนะครับเราก็ไปจัดการทำให้เรียบร้อยนะครับก็ มีห้าข้อด้วยกันครับง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรนะครับก็เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับเพื่อทำตัว Google Form ให้เรียบร้อยแล้วจะส่งให้ใน ไลน์ นะครับ อ่ะมีข้อสงสัยอะไรไหมลูก